ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันอังคารมาดูกันนะคะว่าสัปดาห์นี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณค่ะ ในเรื่องของการงานนะคนที่เกิดวันอังคารนะคะแม่หมอบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ระมัดระวังนะเรื่องของการใช้อารมณ์ให้มากที่สุดนะคะหรือระมัดระวังเรื่องการมีปากเสียงในที่ทำงานนะคะถ้าเกิดว่าอะไรนะที่คุณรู้สึกแบบว่าฮึบฮึบฮึบมันไม่อยู่แล้วนะคะก็อยากจะให้แบบว่า ปลีกวิเวกออกไปเนี่ยไปสงบจิตสงบใจก่อนนะเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะถ้าเกิดว่าคุณใช้อารมณ์นะอนาคตอาจจะส่งผลเลวร้ายเกิดขึ้นก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถระงับอารมณ์ของตัวเองได้นะอดทนกับความโมโหในจิตใจของคุณได้เนี่ยเชื่อสิคะว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในที่ทำงานนะในช่วงนี้นะคะคนวันอังคารต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์กันเป็นพิเศษนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะชัดเจนมากเลยค่ะคนวันอังคารนะส่วนใหญ่ในสัปดาห์นี้ค่ะมีเกณฑ์ว่าจะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของการซื้ออาหารเสริมอะไรก็ได้ที่บำรุงสุขภาพเนี่ยหรือเกี่ยวกับพวกการซื้อประกันสุขภาพเนี่ยดังนั้นสัปดาห์นี้ได้เสียเงินเกี่ยวกับสุขภาพแน่นอนเรื่องของความรักนะคะให้ระมัดระวังไว้นะคนโสดนะคะเพราะสัปดาห์นี้คุณอาจจะเจอคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์กับคุณนะคะเอารัดเอาเปรียบคุณนะหรือมีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณไว้นะแต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะให้ระมัดระวังใจตัวเองนะคะว่าคุณนะคะมีเกณฑ์ที่จะทำอะไรที่ออกนอกลู่นอกทางนะคะหรือนะคะคู่ของคุณนะที่จะเป็นคนที่ทำอะไรออกนอกลู่นอกทางนะดังนั้นในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะหมั่นตรวจเช็คความรักกันให้ดีนะจ๊ะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะสิ่งที่แม่หมอเป็นห่วงที่สุดก็คือการยับยั้งชั่งใจค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะสังคมเพื่อนร่วมงานนะคะหรือแม้กระทั่งแต่เรื่องความรักค่ะนะคะแม่หมออยากจะให้มีสตินะเพราะว่าบางทีนะถ้าเกิดว่าเราสติหลุดนะพลาดพลั้งไปนิดหนึ่งนะมันอาจจะเกิดบาดแผลนะเป็นบาดแผลใหญ่นะที่หลายๆคนเขาไม่สามารถที่จะลืมเลือนได้นะแล้วมันจะกลายเป็นปัญหาในอนาคตได้ค่ะนะคะยังไงสัปดาห์นี้คนวันอังคารระมัดระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะจ๊ะ